สวัสดีจ้านี่ นี่น้ำใจจากน้ำท่วมเนี่ยนี่ หมาก็น่าสงสารเนี่ย นี่อาหารหมามาเป็นกระสอบเลย โอ้ หอมหอม อาหารหมามาเป็นกระสอบเลยจ้ะ
ฉีกพริกไป
ไปไหนแม่แดง ไหนเราเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดแล้วนี่
เอามาดมดู
เอาดมดูลูกเอา
เพิ่มเพิ่ม
อาหารหมาตื่นเต้นตื่นไอหมากลัวคน อาหารหมาก็มาเป็นกระสอบใจดีจังนี่ รถขนย้าย รถต้องเอาขึ้น รถเราต้องเอาขึ้น อืม สถานการณ์น้ำท่วมบ้านสามขา บ้านใหญ่อยู่นะ ถนนเส้นนี้มันเป็นทางลัดไปอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นี่ รถกู้ภัยมาพร้อมปฏิบัติการ ชาวบ้านค่ะ กู้ภัยหิวแล้ว <laughs> กู้ภัยหิวแล้ว น้ำท่วม เอาเลยเอาเลยให้เขาเลยให้ที่เต็นท์เลยของของเราอ่ะ ไปบริจาคน้ำโอ้โหเหนือเหนือเหนือ มันไม่ใช่ของเล่นนะ ยกไปเลยจ้ะยกไปเลย น้ำท่วมเยอะมาก
ขอไปเล่นน้ำตรงนั้น
เอาช่วยกันยกไปให้เขามีนี่เจ้าหน้าที่เขามีนี่
อยากยกน้ำ
ไป นู่นอาหารหมาก็มีนู่น
โอ้ดีนะไม่ตกน้ำโอ้ my god เสียนัก
เอายกไปยกไป
แนะนำให้ถืออย่างนี้นะ
มีมีเขาต้องมีขอขอแรงเขาต้องเออยกไปเลยไป
ได้ไหม เออนะ
ไป เอาช่วยช่วยกันจ้ะนี่ ของเราช่วยช่วยกันไป
ยีน้อยผมต้องเดินเอียง
เออเราก็ถือไปหนักๆมันไม่หนักหรอกหิ้วๆไป คนอื่นเขาหนักกว่าเราอีก
จะต่อจะไป
โอเค ไม่ไปหรอก ไปยกไปยกไปมันถึงได้บุญไปเลยเอาไปแบ่งเขา ขอแรงขอแรงกู้ภัยหน่อยจ้ะ ขอแรงยกน้ำเอาไปให้น้ากับลุงเขาหน่อยไปหน่อยจ้ะหนูนนู่นเห็นไหมช่วยกันยกหน่อยโอ้ยยังไงมันได้บุญเห็นไหมเอาให้คุณตาเขาลูก เก่งใช่ไหม เอาหนูหนูเอาให้คุณตาเขาลูก เนี่ยเห็นไหมมาแล้ว เอา ขอบคุณครับเอาพี่เหนือช่วยยายยกด้วยอึ๊บ ไป คนแข็งแรงต้องช่วยคนแก่ยก โอ้หมาน้อย หมาน้อยมีอาหารหรือเปล่า
ได้มันได้
โอ้น่าสงสารหมาน้อยจัง
กินนมอ่ะ
อันนี้ไงกระสอบอาหารตามมาเป็นจุดๆ เอา กระสอบอาหารมาเป็นจุดๆจ้ะ
เอาอาหารมาให้
โอ้โหใช่ใจดีเนาะ เออไม่มองข้ามนะ หมาก็ต้องยิ้ม
หมากันนี้น้ำพ่อหมา
หมากันนี้น้ำพ่อหมา เอากินเลยกินเลยมันกลัวคนไปเราต้องขยับหนีเออ ไป ไป ไปเลยไปเลยไปเลยนู่นนู่นนู่น อ่า
ในกระเป๋าหลัง
เอาคือเปล่า น้ำเต็มเลย ขอบคุณครับนะเออนี่ เรามีเท่าไหร่เราก็ช่วยไป
น้องนี่ไปเล่นน้ำแล้ว
อืมน้องนินไปช่วยน้ำเนี่ย
เอาผมไปเล่นน้ำก่อน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวค่อยถอยกลับไปครับ
หมายถึงว่าไปเล่น
อืมนี่เห็นไหม นี่น้ำเป็นทะเลเลยเนี่ย นี่เห็นไหม
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำประจำ
โอ้นี่เห็นไหมนี่ เรือชั่วคราวเขาก็ยังทำได้จ้ะ
อันนี้คือที่นอนหมาแล้วพอเขาขับรถมันก็จะลากเราไป
เหรอ จริงเหรอ
จริง
โอ้น่าสงสารนะดีจังเลยอ่ะ
น่าสงสาร
ใจดีนะคนนี่ โอ้มีเรือลำใหญ่ด้วย
มีแพด้วย
นี่คือจุดคือจุดรับบริจาคใครจะมาบริจาคก็มาค่ะ
อยากเล่นน้ำอย่าพึ่ง
ของกินของใช้ขาดอีกเยอะ
ไปไปเล่นตรงนู้น
ดู นู่นนู่นไปแล้ว โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ